โ oh, okay. อเคก็การสดีวันนี่ลยครับการชนเวันนี้กมเป็นไฟนะเอฟเอดีภาคสอง a สร2จรอบไม่เนี่ยก็คือเออจากทุกทอยดิวมทโนิกแล้วครับก็มีการเครื่องไายคือตัอมาสองสามตัวครับก็คือวิ c โคลเลตฟ็อกซี่หรือวิตเทอร์ฟ็อกซี่บีบีหรือปะบุรอยแมงเกไม่รู้ว่าจะถูกเปล่ากันปอ ลดเสียงก่อนอันดับแรกโฮ้ยตัวฝันนี่ไ คือเราตัวพัดแอนเซอร์วิคบ่อยๆนะครับงินเดี๋ยวฟ็อกซี่จะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจจะมีตลอดด้วย

ดูยมันเกินมาจริงด้วยอมโอเคแม่ลหน่ิแชเฮ้ยแช่แล้วม่มันเป็น 写。 Kotiwa. อ,อโอ้ย้จะแกตกใจอ้ยอไม่ได้เลยโอ้ยลืมเปิดไอ้นั่น้บาน,น เจ้าหนุ่มมนากขาจะเป็นโบกลัวเกมน่ากลัวมากกว่าเนี่ยเป็นบ้าตายเอาะอะไรอะไรนี่โอ้ยจอกันใหม่ภาคสองจะผ่านไม่ผ่านไม่รู้สิที่รู้รรคือ